ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมพัฒนา หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองเบตง ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาเมืองเบตง จึงสรุปโครงการและกิจกรรมประจำเดือนเมษายน 2565 ได้ดังนี้ 1 เมษายน 2565 นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง เข้าให้สัมภาษณ์ในประเด็นด้านการท่องเที่ยวของเมืองเบตง เพื่อจัดทำวิดีทัศน์สำหรับนำเสนอการท่องเที่ยวของเมืองเบตง 2 เมษายน 2565 คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองเบตง พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ บริเวณมัสยิดกลางเบตง นอกจากนี้ นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง เข้าร่วมกิจกรรมทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษา และแห่ขบวนผ้าป่าเพื่อนำรายได้ จัดสร้างพัฒนาศูนย์ ICT ของโรงเรียนเบตงวีรราชประสาน ณ ห้องประชุมโรงเรียนเบตงวีรราชประสาน 4 เมษายน 2565 นายอาลีดูดิง รองนายกเทศมนตรีเมืองเบตง เป็นประธานการประชุมปรึกษา หารือกรณีบุคคลเร่ร่อน คนไร้ที่พึ่ง ไร้บ้านในเขตเทศบาลเมืองเบตง เพื่อเป็นการให้ความช่วยเหลือ และแก้ปัญหากับบุคคลดังกล่าว ณ ห้องประชุมกองการศึกษาเทศบาลเมืองเบตง 5 เมษายน 2565 เทศบาลเมืองเบตง ได้ดำเนินการขายทอดตลาดครุภัณฑ์ชำรุดเสื่อมสภาพจำนวน 40 รายการ ณ ลานจอดรถข้างสำนักงานเทศบาลเมืองเบตง 6 เมษายน 2565 นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง ร่วมถวายเครื่องสักการะ พระบรมสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ นอกจากนี้ คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองเบตง เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน บำเพ็ญสาธารณประโยชน์เพื่อสังคม เนื่องในโอกาสวันจักรี ณ สำนักสงฆ์จันทรัตนาราม 9 เมษายน 2565 คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองเบตง ร่วมต้อนรับนายจุลินทร์ ลักษณะวิสิทธิ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ และคณะได้เข้าพบปะให้กำลังใจเจ้าหน้าที่กองกำลังรักษาความมั่นคง ในพื้นที่อำเภอเบตง ตลอดจนพ่อค้า แม่ค้า ในบริเวณตลาดสดเทศบาลเมืองเบตง 10 เมษายน 2565 นายจุลินทร์ ลักษณะวิสิทธิ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ และคณะเข้าร่วมสักการะไหว้เทพเจ้า เพื่อความเป็นสิริมงคล ณ มูลนิธิอำเภอเบตง พร้อมเข้าร่วมประชุมทีมงานเซลแมนอำเภอเบตง ณ โรงแรมแกรนด์มันดารินเบตง ทั้งนี้ นายจุลินทร์ ลักษณะวิสิทธิ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ และคณะเข้าตรวจเยี่ยม และติดตามสถานการณ์การค้าชายแดนไทยมาเลเซีย เพื่อมุ่งเน้นการพัฒนาและแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเชิงรุกณด่านพรมแดนเบตง นอกจากนี้นายจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ และคณะลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์การค้าในพื้นที่ตลาดสดเทศบาลเมืองเบตง 11 เมษายน 2565 คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองเบตง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดศูนย์อำนวยป้องกันและลดอุบัติเหตุทางท้องถนน เทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2565 ณ ป้อมอสร กม. 2 12 เมษายน 2565 คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองเบตง สมาชิกสภาเทศบาล และพุทธศาสนิกชนอำเภอเบตง เข้าร่วมพิธีบวงสรวงบูรณปฏิสังขรณ์พระมหาธาตุเจดีย์ พระพุทธธรรมประกาศ ณ วัดพุทธาธิวาส พระอารามหลวง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ทั้งนี้กองสวัสดิการสังคม เทศบาลเมืองเบตง จัดโครงการเทศบาลพบประชาชนในเดือนรอมฎอน ประจำปี 2565 เพื่อมอบเครื่องอุปโภคบริโภค ให้แก่มัสยิดและสุเหร่าในเขตเทศบาลเมืองเบตง จำนวน 25 แห่ง ณ ห้องประชุมกองการศึกษา เทศบาลเมืองเบตง นอกจากนี้คณะผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาลเข้าเยี่ยมและมอบกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่จิตอาสาพระราชทานที่ปฏิบัติงาน ณ ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางท้องถนน อำเภอเบตง ในช่วงเทศกาลสงกรานต์เพื่อดูแลความปลอดภัยและลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ บริเวณจุดตรวจป้อมอสร กม. 2 13 เมษายน 2565 เทศบาลเมืองเบตง จัดกิจกรรม โครงการอนุรักษ์ สืบสานและเรียนรู้วัฒนธรรมประเพณีวันสงกรานต์ประจำปี 2565 เพื่อเป็นการส่งเสริมอนุรักษ์ประเพณีที่ดีงามให้อยู่คู่สังคมไทยในวันสงกรานต์ 18 เมษายน 2565 คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองเบตง และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมการจัดระเบียบร้านค้า บริเวณปากอุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์เพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยแก่ร้านค้าและนักท่องเที่ยวที่มาจับจ่ายใช้สอย ณ ห้องประชุมเล็กเทศบาลเมืองเบตง 19 เมษายน 2565 นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง เป็นประธานประชุมหารือการเตรียมความพร้อมของสถานที่จำหน่ายอาหาร เพื่อรองรับการเปิดให้บริการท่าอากาศยานนานาชาติเบตง ณ ห้องประชุมสภา 20 เมษายน 2565 นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง เป็นประธานการประชุมสภาประชาธิปไตย ตำบลเบตง ประจำเดือนเมษายน 2565 พร้อมทั้งมีการเลือกคณะกรรมการศูนย์เครือข่าย 28 ชุมชน ชุดใหม่ ณ ห้องประชุมกองการศึกษาเทศบาลเมืองเบตง 21 เมษายน 2565 นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง เป็นประธานพิธีเปิดโครงการ กฎหมายแรงงานเบื้องต้นที่ประชาชนควรรู้ ณ อาคารศูนย์ลูกเสือชาวบ้าน ศาลาประชาคม 22 เมษายน 2565 คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองเบตง สมาชิกสภาเทศบาล เข้าพบปะและให้กำลังใจกลุ่มแม่บ้านกะแปะฮูลู เนื่องในโอกาสส่งเสริมการเรียนคัมภีร์อัลกุรอาน ในเดือนรอมฎอน พร้อมมอบเงินส่วนตัวจำนวน 5,000 บาท และของขวัญให้แก่กลุ่มแม่บ้าน ณ ชุมชนกะแปะฮูลู นอกจากนี้ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองเบตง จัดโครงการเสริมสร้างศักยภาพให้กับผู้ปฏิบัติงานที่สัมผัสกับขยะชุมชน เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการทำงาน ณ ศาลาภิรมย์ทัศน์ เทศบาลเมืองเบตง 23 เมษายน 2565 คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองเบตง สมาชิกสภาเทศบาล และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่มอบเงินช่วยเหลือให้กับประชาชนชุมชนกุนุงจะนอง และชุมชนรัตนกิจที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม เมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2565 จำนวน 25 หลัง 24 เมษายน 2565 คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาล เข้าร่วมกิจกรรม วันเทศบาล ประจำปี 2565 ณ สำนักงานเทศบาลเมืองเบตง 25 เมษายน 2565 คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองเบตง สมาชิกสภาเทศบาล เข้าร่วมกิจกรรม กองทุนช่วยเหลือเด็กกำพร้า ในชุมชนบ้านกะแปะฮูลู พร้อมมอบเงินจำนวน 3,000 บาท เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ แก่ครอบครัวเด็กกำพร้า ณ มัสยิดชุมชนกะแปะฮูลู 28 เมษายน 2565 งานส่งเสริมการท่องเที่ยวเทศบาลเมืองเบตง จัดประชุมผู้ประกอบการร้านค้า เพื่อซักซ้อมข้อตกลงในการเข้าร่วมจำหน่ายสินค้า Street Art and Street Food อาหารและของดีเมืองเบตง ณ ห้องประชุมกองการศึกษาเทศบาลเมืองเบตง ทั้งนี้ นายจรัญ จันทิพย์ รองนายกเทศมนตรีเมืองเบตง เข้าร่วมประชุมซักซ้อมแนวทางการผ่อนคลาย มาตรการในการเดินทางเข้าออกของบุคคล ผ่านช่องทาง ผ่านแดนทางบก ณ ห้องประชุมใต้สุดสยาม ด่านศุลกากร เบตง นอกจากนี้ นายสิริมงคลประจักษ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองเบตง รักษาราชการแทนนายกเทศมนตรีเมืองเบตง เข้าร่วมประชุมการจัดกิจกรรมวิ่งตามภูมิภาค Amazing Jungle Trail 2022 ซึ่งได้กำหนดจัดกิจกรรมในระหว่างวันที่ 7-8 พฤษภาคม 2565 ณ ห้องประชุมไกรลาศ ชั้น 2 ที่ว่าการอำเภอเบตง 29 เมษายน 2565 คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองเบตง และสมาชิกสภาเทศบาล ร่วมต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศ ภายใต้แคมเปญ เบตง บินตรง เบตง ร่อยแรง แหลงใต้ สไตล์นกแอร์ 3 วัน 2 คืน ณ ท่าอากาศยานนานาชาติเบตง